สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการขาดช่วงนะครับของฟุตบอล EFL Championship นะครับผม ก็เดินทางมาถึงนัดที่ สามสิบสี่ แล้วครับเมื่อนัดสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สรุปผลดังต่อไปนี้เลยนะครับบริสตอลซิตี้นะครับคู่แรกนะครับเอาชนะมิดเดิลสโบรไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ เบิร์นลี่นะครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ซันเดอร์แลนด์นะครับ แพ้เฮาซิตี้ไปคาบ้านนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง พีมัตนะครับ เสมอกับคาร์ดิฟไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเอาชนะ ขออภัยนะครับ โดนมีวอลนะครับเอาชนะในบ้านได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เวสต์บรอมวิชนะครับเอาชนะออกฟอร์ดไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับ พอร์ตมัธนะครับเอาชนะควีนพาร์คแรงเจอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งสวอนซีนะครับเอาชนะแบ็กเบิร์นไป สาม ประตูต่อศูนย์โอ้ แบ็กเบิร์น ปกติจะเห็นแบ็กเบิร์น <laughs> ก็นี่คือฟุตบอลนะครับอ่านอริชซิตี้นะครับเอาชนะสโต๊กไป สี่ ประตูต่อศูนย์ โคเวนตี้นะครับเอาชนะเพสตันนอตเอ็นไป สอง ประตูต่อหนึ่งวัตฟอร์ดเอาชนะลูตันทาวน์ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแพ้ให้กับลีดนะครับสามประตูต่อหนึ่งทำให้ลีดเนี่ยทำแต้มหนีห่างไปอีกนะครับตามตารางเลยครับผม จากเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเป็นเจ็ดสิบห้านะครับแอบลุ้นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ดาบคู่อยู่ไม่ขึ้นครับแพ้ลีดยูไนเต็ดไป ทำให้คะแนนลีดยูไนเต็ดนำเป็นเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับแข่งสามสิบสี่นัด ตามด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจ็ดสิบแต้ม เบิร์นลี่นะครับหกสิบแปดแต้มซันเดอร์แลนด์หกสิบสองแต้ม เวสต์บรอมวิชกับแบ็กเบิร์นนะครับห้าสิบเอ็ดแต้มเท่ากันนะครับ ส่วนอันดับที่เจ็ดนี่โคเวนตี้ไล่มานะครับบิสตอร์วัตฟอร์ดนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอ่อ เอาที่หนึ่งและที่สองนะครับขึ้นพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนที่สามถึงที่หกนะครับ ต้องไปเพย์ออฟกันหาอีกหนึ่งทีมนะครับเพื่อตามที่หนึ่งที่สองขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะครับ สามอันดับข้างล่างนะครับมีพีมัสนะครับสามสิบแต้มนะครับผู้สร้างชื่อขึ้นมาเมื่อตอนกลางเดือนก่อนนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบสี่ไปได้นะครับ ก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับยี่สิบเก้าแต้มตามด้วยลูตันทาวน์ลูตันทาวน์นี่เพิ่งตกพรีเมียร์ลีกมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ นี่จะลงไป ลีกล่างอีกหรือเปล่าโปรดติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วน ตารางการแข่งขันที่ผ่านมาแอดมินเอาไว้ในสไลด์ที่สองนะครับท่านใดสนใจก็รับชมได้นะครับ ทีนี้แล้ววันนี้นี่มีแข่งอีกหนึ่งคู่หรือเปล่าครับวันพรุ่งนี้นะครับมีแข่งอีกหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นวันพรุ่งนี้ตีสองก็คืนนี้แหละครับ คืนนี้นะครับ มีอยู่สองคู่ เป็นนัดตกค้างจากนัดที่สามสิบเอ็ดนะครับคาร์ดิฟซิตี้พบเฮาซิตี้นะเวลาตีสองสี่สิบห้าและสโต๊กพบมิดเดิลสโบ ตีสองสี่สิบห้าเช่นกันนะครับอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ